นั่นเดียว
เราไม่ใช่จังหวัด
ลูกหลานเขาก็บ่
เกี่ยวได้สุข
ได้ไปโรงเรียน
ไปย่างเดียวผู้ใดจะมาแกนก็บ่สน เพราะว่ามาบ่สนเลย
เราก็ยุ่งว่า
ไปได้เมื่อขนาด
เจ้าซื้อเป็นตัววัน
อันนี้แฟนพันธุ์แท้หมอลำ
ตัว
ตัวเขาเลี้ยวเลย
จะอันมันก็ไป
แฟนพันธุ์แท้หมอลำ บ่ยอมกลับบ้าน
คนอื่นไปคนอยู่บ้านนะ อาจารย์
มันโตได้
ไปถามหาคนอยู่บ้านเป็นไผมีแต่ไก่มันหลายเพีย
ไปเบิ่งทุกคณะแฟนพันธุ์แท้หมอลำ
ไก่กับทาง ไก่กับทางเราห้องหาคนฝากว่าไปดู
ออกจากเขาแล้ว
ไป
อยู่ต่างประเทศเป็นยังไง
เป็นร่าง
เอากันน้ำก้อน
ว่าแทบไปว่าแทบไปเมียเรา
เอาเงินให้หมอลำ
ให้เราแขกมากจนว่ามี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาโจเรียงหมอลำเบิ่งคนไทยบ่เฮ็ดเอา
ตุ๊กไปเบิ่ง
มวนกัน
ไอ้ยังว่าข่อยไปเบิ่งบึงการไทยเล่าว่าบัดตุกข่อยบ่มีหอดหมองสินั่ง มาหลายกันหลาย
ไปมึงแล้วไปเห็นก็ลงงานตุกไปวันนี้เด้ตุกไปพวงมันคือรถความเรียบร้อยถ้าไปไกลในบ้านสามตุกไปแล้วเขาตั้ง
ก่อนนะ
คุณดีครับอีหลี
เรื่องฟ้อนกับฟ้อนลั่นกับลั่นหน่อย
ล่ำหน่อยที่นี่
ล่ำหน่อย มื้อแรกบอกแล้วลั่นไม่หลายนะมื้อแรกแต่ว่าบัดนี้บัดออกมาแถวรุ่นแกล่ำหลายอยู่บัดออกตากที่แรกปกติร้องหลายๆเต้นอยู่
แม่ว่าก็อยากให้ลูกน้องล่ำเนาะ
แม่มันลั่นเยอะ ตายไม่ได้แล้วมันเลยรุนเลย
โอ้ยเราว่าหาเงินอยู่นอนตั้ง3 ทุ่มท่านได้ขึ้นเวทีอยู่
เวทีท่านได้เปิด
บ่ปัญชาอาจารย์เพิ่นแพ้เพิ่น
ไปแปลงเงินบาทนี่ไปบ้านน้องคุ้ยบัตรที่นี่ น้ำบ่บ้านน้องคุ้ยมันจนมา5 ทุ่มยังบ่ทันได้ล่ำอยู่
ไปเมื่อนั่นน่ะ
บ้านน้องคุ้ยน่ะ
เนี่ย ไปโทษหมอลำแล้วโทษเจ้าภาพว่า
บ้านน้องคุ้ย
แม่นดอกโทษพระโทษพระ
เบ้าโดนก็รอเดียน
โทษพระพระโดนโทษพระ
บ้านน้องคุ้ย
เออ เพิ่นค่าแพงเงินอยู่
บ้านน้องคุ้ยแม่บ่ให้ล่ำไง
โอ้ย
เพิ่นก็หาเงินมาให้
เออ
เดี๋ยวแม่บ้านหน้านี้นี่ก็เดี๋ยวเงินเดี๋ยวรับเด้ออีกก็บ่รู้กันล่ะผู้ใหญ่บ้านว่าแต่มันเดี๋ยวรับเองไม่รู้ อันไหนรับตะเวนกับใกล้อยู่
เห็นด้วย
แต่รับ มึงแม่นไปก็ลงหันก็บ่มีไปมึงเขาไปแม่นคือกันล่ะว่าอยู่บ้าน
หวานยังบ่ไม่สิหวานยัง
อ้าว
เบาหวานมันเกิดรุ่นเนาะ มันเกิดรุ่นเนาะภาษาเบาหวาน
เรียนอยู่แล้ว
ผู้ใดบ่เป็นเบาหวานผู้นั้นเซ้ย
เออ
เอาเพิ่นวางกันเนาะ
เป็นโรคประจ
ข่อยว่าไปสอนที่เดียวบ้าน เก้าขึ้นเจ็ดคณะ
บ้านเจ้าเบิ่งเลย
เจ็ดคณะได้บัดข่อยหัวแล้วก็แล้วว่างสี่หาหมื่น
บ่ตายไป
ก็อยากว่าพักไก่เป่าไปมึงได้เนาะว่าแล้วขนาด
ไปโค่ยกัน
ที่แรกแก่นก็มาเทิงศิลป์ที่สองกับข้างขุน
เออ
ที่สามระเบียบวัฒนศิลป์
เออไล่มากของกับมึงดูอยู่ดอก
อันที่สี่ปฐมมาเทิงศิลป์ที่หานกน้อย ที่หัวกันนี่นะสาวนั้นแม่นแพงนี่มันนึง
เออ
เก็บมือ
ไรมากกว่ากะเมืองดูดอกได้มากกว่ากะมาอีก
น้องหน่อยก็มวนคือกันมันจะพูดล่ำเสียงดี
เอาสงกรานต์นี่ได้ย่างวันที่13 14ในวัดโพไส้นี่ยังมีแต่คณะคักๆตัว
ใช่อ่ะ
เป็น
น้องค่ายวัดโพไส้นี่นะ
ไปอยู่จ้าไปอยู่
ไปรถฟรีครับเก็บ
จ้าแม่นไปอยู่